วันนี้เราจะมาพูดถึง list รองเท้า 5 รุ่นที่เรามองว่าเป็น Sneaker of the Year ประจำปี 2023 ถ้าพร้อมแล้วไป Bob Bob VC สวัสดีครับ ก็อย่างที่บอกไปนะ วันนี้เราจะมารีวิวรองเท้าที่เรามองว่าเฮ้ยแม่งเป็นสุดยอดของสุดยอดของสุดยอดของรองเท้าประจำปี 2023 ว่าจะมีรุ่นอะไรกันบ้าง ซึ่งเราก็จะเลือกมาแล้วเนี่ยมีอยู่ 5 รุ่นด้วยกัน แต่ว่า list เนี้ยเป็น list ที่แปลกมากเพราะว่าเป็น list ที่บอกว่า 5 รุ่น แต่ แม่งมี 10 กว่ารุ่น ที่บอกว่ามี 10 กว่ารุ่นเนี่ยก็เพราะว่าเราจะมีหัวข้อ Honorable Mention หรือก็คือเหมือนอารมณ์ประมาณว่ารางวัลปลอบใจอะว่าเฮ้ยจริงๆแม่งก็ดีนะ แต่ว่ายังดีไม่พอก็เลยเข้ามาใน top 5 ไม่ได้ ซึ่ง มันมีเยอะมากทำไปทำมารู้สึกว่าเฮ้ยรองเท้าปีนี้จริงๆที่ออกมาสวยๆเนี่ยมันมีเยอะมากเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้ามาฟังรองเท้าที่อยู่ใน list Honorable Mention รุ่นแรกกันเลยดีกว่า รุ่นแรกนะครับก็จะเป็น Cactus Plant Flea Market x Nike Air Flea 2 Faded Spruce จริงๆรองเท้ารุ่นนี้เนี่ยถามว่ามาอยู่ใน Honorable Mention ได้ไงก็คือปกติเราเป็นคนไม่ใส่รองเท้าสีเข้มอยู่แล้ว ถ้าเพื่อนๆดูกันมานานนะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่ค่อยชอบอะรองเท้าสีดำสีเข้มรู้สึกว่ามันใส่ยาก แต่ว่าที่รองเท้ารุ่นนี้เข้ามาอยู่ใน list นี้ได้ เพราะเรารู้สึกว่า เฮ้ยแม่งสวยมันเป็นรองเท้าที่เท่มาก มีความบวมๆมีความ อะไรก็ไม่รู้ แต่ก็ลงตัว คือจะมี strap มีโลโก้ที่ใหญ่ขึ้นมา มีพื้นที่แบบดูมีความเป็น outdoor อย่างเงี้ย คือมันผสมผสานทุกอย่างมาลงตัวแล้วเสียจริงๆมันสวยมากเลยนะ เราก็เลยรู้สึกว่าเออ อันเนี้ย เหมาะสมที่จะเข้ามา แล้วก็อ๋อลืมบอกไปว่า list นี้เนี่ยที่บางรุ่นอยู่ในแค่ honorable mention เนี่ย เพราะเป็นรุ่นที่เราคิดว่าจะไม่ซื้อมาใส่ แต่ถ้าเป็น top 5เนี่ยมันเป็นรุ่นที่เราคิดว่าเออเราชอบนะ แล้วเราใส่ด้วย ไม่ใช่แค่ว่าเอ้ยชอบชอบชอบแต่ว่าเอ้ยถ้าพอถึงเวลาจริงๆเออไม่ซื้อมาใส่อะไรเงี้ยเออเรารู้สึกว่ามันก็จะมีอย่างรุ่นเนี้ย Cactus Flea Plant Market มันก็จะมีรุ่นเนี้ยที่เป็นNike Air Flea เรารู้สึกว่าเออมันสวยไอเดียมันดีมันสวยมาก แต่ว่าเฮ้ยมันเป็นรุ่นที่เราไม่ได้ใส่ เราก็เลยไม่ได้เอาเข้ามาเป็น top 5นะหลักๆก็เงื่อนไขก็จะมีประมาณนี้เลย คือไม่ได้ดูว่าราคา resale จะเป็นเท่าไหร่ เราไม่ได้ดูว่าเอ้ยรองเท้าจะอยู่ในกระแสหรือเปล่า คนพูดถึงเยอะหรือเปล่า หรืออะไรยังไง อันนี้คือเป็นความชอบของเราล้วนๆ เราจะไม่สน 4 สน 8 อะไรเลยนะ คือความชอบของเรา เงื่อนไขมีแค่ 1 เราชอบหรือเปล่า 2 เราจะใส่รองเท้าพวกนี้ไหม ถ้า ตกอยู่ใน 2 ข้อนี้ก็จะอยู่ใน top 5 ของเรา อ่ะ ต่อมา ก็จะเป็น Adidas Gazelle Sean Wotherspoon รุ่นนี้จริงๆ เราชอบที่เป็นตัวสีขาวนะในแพ็ครู้สึกว่าจะมี 2 สีด้วยกัน เรารู้สึกว่าสีขาวสวยนะ คือมัน basic สีใส่ง่ายรองเท้ารุ่นคลาสสิก แล้วก็ คู่สีน่ารัก เรารู้สึกว่าเราปกติเป็นคนชอบรองเท้าสีประมาณเนี้ยมีความพาสเทลมีความสด แต่ว่าก็ใส่ไม่ยากแล้วก็ base เป็นสีขาว ถามว่าคู่นี้ถ้าเกิดเราซื้อทันในราคาที่ปกติซื้อไหมก็คงซื้อแต่เราก็รู้สึกว่ามันยัง ธรรมดาเกินไป เรารู้สึกว่าเรื่อง story เรื่องราวเนี่ยมันยังไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่ที่จะเข้ามาเป็น top 5 ต่อมาก็จะเป็น A Cold Wall หรือ ACWX Nike TN 98 นะ Nike TN 98 รุ่นนี้คือไม่มีอะไรเลย เราแค่ชอบความ บ้าที่เอารองเท้ารุ่นที่แบบคนแม่ง ใส่น้อยมากๆเนี่ยมาเล่น แล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นรองเท้าที่สวยแล้วก็ขาวขาวแล้วชอบอะไรขาวๆอ่ะแล้วก็เป็นรองเท้าที่ดูพรีเมียมดูหรูมาก แต่เราก็รู้สึกว่ามันยัง เบาไปนิดนึงแหละมั้งรู้สึกว่ามันธรรมดา คือถ้าถามว่า ACW ไม่ทำเนี่ย เราจะยังรู้สึกอยากได้เพิ่มหรือเปล่า เราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็เป็นรองเท้าสีขาวธรรมดา แล้วก็เป็นรองเท้ารุ่นที่ไม่ได้ใส่สบายขนาดนั้น เรารู้สึกว่าเอ้ยมันสวยนะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ดีพอที่จะเข้า top 5 ของเราดีกว่า รุ่นต่อมารุ่นนี้เรารู้สึกว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะเข้า top 5 แต่ว่า ยังไม่ผ่านก็จะเป็น ASICS X Above the Cloud GT 2160 รุ่นนี้เนี่ยคือก็ต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆ คือใส่สบาย เป็นรุ่นที่เราคิดว่าน่าจะใส่ด้วย ราคาก็ไม่น่าแรงถ้าเป็นราคา retail สีเขียวมงคลเหมาะกับ คนอย่างเราด้วย แต่เหตุผลที่เราไม่เอาเข้ามาเนี่ยเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบหน้าผ้าที่เป็นกึ่งกึ่งพลาสติกแบบขุ่นๆอ่ะเรารู้สึกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันใส่ไปนานๆแล้วมันจะกรอบง่าย แล้วก็มันจะมีความแข็งเรารู้สึกว่าเราไม่ มันเสียดายเรารู้สึกว่าจะเป็นผ้าตาข่ายก็เป็นผ้าตาข่ายไปเลย แต่ถ้าเป็นผ้าอะไรเงี้ยวัสดุแบบเนี้ยเรารู้สึกว่า ขัดใจวัยรุ่นอยู่นิดนึงก็เลยเป็นเหตุผลหลักๆที่มันไม่ผ่าน top 5 คู่ต่อมาก็จะเป็น Stussy X Nike Vandal High คือ Vandal High เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นหนึ่งในรองเท้ารุ่นที่เราชอบมากๆ แล้วก็หลังๆเนี่ย Nike ไม่ค่อยทำซึ่งปกติ Vandal High เนี่ยเขาจะเป็นหนังซะส่วนใหญ่เหมือนพวก Nike Dunk Nike Air Force แต่ว่า Stussy ที่ทำออกมาเนี่ยมันก็ใช้วัสดุที่เหมือน Stussy ทำมาตลอดจะเป็น Air Force One หรือเป็นรุ่นอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นวัสดุที่เป็นคล้ายๆ hemp นะก็จะเป็นผ้ารู้สึกมีความเป็นธรรมชาติ มีความ cozy มีความสบาย เรารู้สึกว่า มันเป็นรุ่นและวัสดุที่เราชอบ คือจริงๆ Stussy จะทำหรือไม่ทำเนี่ยไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ แต่รู้สึกว่าเฮ้ยทางคอลเลกชันเนี่ยมันลงตัว แล้วถ้าเกิดเราซื้อเนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่เป็นสี sail หรือสีแบบโทนขาวๆ off off เนี่ยเรารู้สึกว่าคู่นี้เราน่าจะใส่แล้วก็น่าจะชอบ แต่เราก็รู้สึกว่า มันธรรมดาเกินไป คือปกติเราเป็นคนเสพรองเท้าด้วยเรื่องราวอยู่แล้ว แล้วเราก็เลยรู้สึกว่า สวยไหมสวย แต่ว่าเรื่องราวมันยังไม่ประทับใจ ก็เลย ยังไม่เข้ามาเป็น top 5อ่ะต่อมาอันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เรารู้สึกว่า สวยแล้วก็แปลก จะเป็น Salomon XT6 X Sandy Liang อันนี้เนี่ยเราชอบเพราะด้วยคู่สีล้วนๆเลย เรารู้สึกว่าไอ้รองเท้า outdoor มันมาไกลมากๆเลย จากเมื่อก่อนเป็นอะไรที่ คนที่วิ่ง outdoor วิ่งวิบาก หรือไปพวกเดิน trail จะใส่เท่านั้น แต่ว่าในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมามันเข้าสู่วงการแฟชั่นได้แบบ มาได้ยังไง ซึ่งมันก็ดีตรงที่ว่าเอ้ยรองเท้าสีขาวที่เป็น outdoor เพิ่มมากขึ้น คนที่มีความแฟชั่น แล้วก็ชอบกิจกรรม outdoor แบบเราเนี่ย ก็รู้สึก enjoy กับการแต่งตัวมากขึ้น เพราะว่าหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยหันมาเล่นมากขึ้น ซึ่งพอมันเป็นอย่างนั้นเนี่ย พอมันมีความเป็นผู้หญิงเข้ามา ความหวานเข้ามา ความ feminine เข้ามาเนี่ย เราก็เลยยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ย แม่งสนุกกว่าเดิม เพราะว่ารองเท้า outdoor เมื่อก่อนเนี่ย จะเห็นแค่ สีแบบน้ำตาล สีดำ หลังๆที่เป็นแฟชั่นก็จะมีสีที่มากขึ้น แต่ว่ามันก็ยังเป็นคู่สีที่มีความแมนอยู่ แต่ว่าพอ Sandy Liang เข้ามาเนี่ยมันรู้สึกว่าเชี่ยแม่ง มันทำให้วงการแฟชั่น outdoor เนี่ย มันก้าวไปอีกขั้นหนึ่งก็คือเป็นรองเท้าที่ อนาคตเราอาจจะเห็นรองเท้าที่เป็นแบบของผู้หญิงมาโดยเฉพาะอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าอันเนี้ยแม่งเจ๋ง แล้วก็สี XT6 ที่เป็นสีชมพูสีมันสวยสวยมันหวานมากๆ แล้วเราชอบมากๆ แต่ก็เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรามี XT6 อยู่คู่หนึ่งแล้ว มันก็ไม่ได้เป็นรองเท้าที่ใส่สบาย เราก็เลยรู้สึกว่าไม่โดน แต่ใกล้เคียงมากๆเลยนะสำหรับรุ่นนี้รู้สึกว่าไม่โดนแต่ใกล้เคียงมากๆ แล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าเราจะซื้อรองเท้า outdoor คู่ต่อไปที่จะไปวิ่ง trail หรือว่าจะไปปีนเขาเนี่ย เราก็อาจจะไม่เอา XT6 แล้วเพราะเรารู้สึกว่าเราอยากลองรุ่นอื่นที่ไม่รู้จะสบายกว่านี้หรือเปล่า แต่เรารู้สึกว่าเราอยากลองรุ่นอื่นเราอยากไม่ได้ XT6 ละ รุ่นสุดท้ายของ Honorable Mention นี่คือบอกแล้วนะ list บอกว่า 5 นะบอกว่า 5 รุ่น แต่ว่านี่พูดมาก็เกิน 5 แล้ว ก็จะเป็น Saucony Grid 2000 X Jae Tips นะ ก็คือจะบอกว่าด้วยคู่สีของเท้ารุ่นนี้และดีไซน์คือจะบอกว่าโคตรมันมันมากทั้ง artwork ทั้งตัวรองเท้าแล้วรู้สึกว่าเป็นหนึ่งในรองเท้ารุ่นที่สนุกที่สุดของปี 2023 เลยก็ว่าได้ แต่ถ้าถามว่าทำไมถึงไม่เข้ามาใน list top 5 เราก็รู้สึกว่า มันเป็นรองเท้ารุ่นที่อาจจะใส่ ได้ยากมากๆคู่หนึ่ง คือจะต้องแต่งตัวจริงๆ แล้วก็อาจจะเบื่อง่าย เราก็เลยรู้สึกว่ารุ่นนี้เราชอบ เราก็เลยเอาเข้ามาเผื่อที่ว่าคนเนี่ยอาจจะได้มาดูคลิปเราแล้วรู้สึกว่าเห็นรองเท้าจากแบรนด์ Saucony มากขึ้น ได้รู้จัก Saucony มากขึ้น แล้วก็ได้เห็นรองเท้ารุ่นนี้ แบบมีสายตาที่มองมารุ่นนี้มากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าเอาเข้ามาเพื่อ คนไปสนใจแล้วก็ไปซื้อตามอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเป็นคู่ที่สนุกนะ แต่ว่าอาจจะสนุกเกินไปสำหรับคนที่ไม่ค่อยซื้อรองเท้าเยอะเท่าเมื่อก่อนแบบเรานะหลักๆ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่อยู่ใน Honorable Mention นะ เรารู้สึกว่าเฮ้ยรุ่นพวกนี้สำหรับเรารู้สึกว่าเป็นรุ่นที่เราชอบมากๆเลยแหละ แต่ถ้าจะถามว่าเราจะซื้อไหม ถ้าเลือกได้ 5 คู่อย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราจะเก็บโควต้า 5 คู่ต่อปีเนี่ยไปซื้อไอ้รุ่นที่เรากำลังจะพูดต่อจากนี้นะ ก็สำหรับคนไหนที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆเลย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปฟังอันดับที่ 5 กันเลยดีกว่าว่ารองเท้า Sneakers of the Year 2023 ของ Bobby จะเป็นรุ่นอะไร รุ่นแรกเลยนะครับ อันดับที่ 5 ก็จะเป็น Artifact X Nike Air Force One สำหรับรุ่นนี้คือบอกเลยว่า หลายๆคนเนี่ย น่าจะ พลาด น่าจะไม่รู้ว่ามันมีออกมา หรือบางคนอาจจะคิดว่าเป็นของปลอมด้วยซ้ำว่าที่อะไรคือ RTFKT วะคิดว่ามันอ่านว่า Artifact นะ ก็จริงๆ Artifact เนี่ยน่าจะเป็นเกี่ยวกับ บริษัทเกี่ยวกับ NFT ที่ทำออกแบบดีไซน์รองเท้าโดยเฉพาะ ซึ่งสำหรับคนที่ไม่รู้จัก NFT ถ้าให้พูดง่ายๆ รวมๆก็คือเกี่ยวกับคริปโตนี่แหละ เป็นโลกแบบคริปโตเคอเรนซีนะก็พวกสายหรือสายเทรดก็น่าจะรู้จักอะไรพวกนี้ ก็มันเป็นโปรเจกต์ที่ทาง Nike เนี่ยเหมือนก็จะเริ่มแบบพยายามมีพื้นที่ ในโลกดิจิทัล ในโลกNFT ในโลกคริปโต ซึ่งครั้งนี้เหมือนก็จะเป็นการ collab 3 way ด้วยกัน ก็จะมี Artifact มี Murakami มี Nike ซึ่งเราก็มองว่ารองเท้าที่ทำออกมาเนี่ย น่ารักมาก คือสำหรับสาย street เนี่ยคือ Murakami คือก็ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่น่าจะไม่มีใครรู้จัก แล้วก็อันนี้ก็เหมือนน่าจะเป็นครั้งแรกเลยมั้งที่ Murakami ได้ออกรองเท้าคู่กับ Nike แล้วก็เป็นลายดอกเงี้ย คือเรารู้สึกว่ามันน่ารักมาก แล้วก็เราชอบ Air Force One อยู่แล้ว เหตุผลก็คือไม่มีอะไรเลยเราชอบตรงที่ว่าเฮ้ยมันมีการผสมผสานระหว่างสิ่งเก่าๆ แบบที่เป็น traditional ก็คือความเป็นรองเท้า Nike เนี่ยมาผสมกับโลกในอนาคตที่จะเกิดหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ นั่นก็คือในส่วนของ Artifact แล้วก็ผสมกับ Artist ที่เหมือนเอามาแบบ มาซ้ำกันอ่ะก็เลยออกมาเป็นไอ้รองเท้ารุ่นนี้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะเราก็เลยอยากรู้ว่าอนาคตของโปรเจกต์อะไรพวกนี้มันจะไปได้สุดถึงขั้นไหนเรามองว่าอันเนี้ยคือเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆต่อมาอันดับ 4 นะครับก็จะเป็น ASICS นะครับหนึ่งในรองเท้ารุ่นและแบรนด์ที่หลายๆคนชื่นชอบมากๆในปีนี้ ก็จะเป็น GT 2160 ที่ทำกับ Cecile Bahnsen นะซึ่งอันนี้ก็จะมีความ สาวจ๋าๆมากๆแต่ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นรุ่นที่เรากล้าใส่และเราอยากจะใส่ แต่ว่าคืออย่างที่บอกไปคือปีนี้เราแทบไม่ได้ซื้อรองเท้าแล้ว แต่เรารู้สึกว่าถ้าเราซื้อได้ 5 คู่เนี่ย ไอเนี้ยจะเป็นหนึ่งในรุ่นที่เราซื้อแน่ๆ ก็คือจะเป็นคู่สีเงิน เหตุผลที่เราชอบรุ่นนี้คือหนึ่งเราชอบ ASICS อยู่แล้วนะแล้วก็รุ่น GT 2160ก็จะเป็นหนึ่งในรุ่นที่เรารู้สึกว่ามีความคลาสสิก มีความวินเทจแล้วก็ไม่ตกยุคง่ายๆ แล้วก็เหตุผลที่ 3 เรารู้สึกว่ามันมีความใหม่ คือปกติเวลาเราแบรนด์ collab กับรองเท้าอ่ะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตอ่ะ มันจะมีความผู้ชายจ๋านำมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์หรือจะเป็นร้าน คือมันรู้สึกว่า คือด้วยความที่ผู้ชายคือมันใส่รองเท้า sneaker เยอะกว่าแหละ แล้วก็รองเท้าผู้ชายจะขายดีกว่า แต่ว่าพอเราได้เห็น collab ที่ มีความเป็น feminine มีผู้หญิงทำออกมาเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบนะ เพราะ มันก็จะได้เห็นอีกด้านหนึ่งของเท้าในแบบที่ดีไซน์เนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็น เพราะผู้ชายส่วนใหญ่จะเล่นแค่คู่สี แต่ว่าพอมันเป็นดีไซน์ของผู้หญิงแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่ามันมีความละเอียดเพิ่มขึ้น มันมีdetail ที่เราปกติมักไม่ค่อยได้เห็น เราก็รู้สึกว่าไอ้คู่นี้มันเป็นหนึ่งในคู่ที่เรารู้สึกว่าเออแม่งสนุก คือไม่ใช่แค่ทั้งรุ่นเดียวแต่แบบหมายถึงทั้งภาพลักษณ์ของคอลเลกชันโดยรวมเนี่ยเรารู้สึกว่ามันทำได้ออกมาดีมากๆ แล้วก็สีเงินจะเป็นคู่ที่เรารู้สึกว่าเอออยากเอามาลองใส่ดูว่า ลองใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไง รุ่นที่ 3 ใน list นี้ก็จะมาแปลกหน่อยเพราะมันก็ไม่เชิงกึ่ง sneaker แต่ว่าจะเป็นรองเท้าแตะ แต่ว่าก็เป็นรองเท้าแตะจากแบรนด์ Birkenstock x Stussy Solana ซึ่งก็ต้องเถียงไม่ได้ว่ารองเท้าสไลด์เนี่ยจริงๆมันมีความ เข้ามาเป็นแฟชั่นค่อนข้างเยอะในปีนี้แล้วก็ปีที่ผ่านมา คือหลายๆคนก็คือเอามาแต่งเป็นชุดแบบ streetwear ที่แบบค่อนข้าง casual เยอะมากๆ รวมถึงการเติบโต อย่างแบบคนคาดไม่ถึงของ Crocs ด้วยนะซึ่งเราก็มองว่า Birkenstock เนี่ยถ้าพูดถึงความคลาสสิกของแบรนด์รองเท้าแตะแล้วเนี่ยคือเราก็บอกว่า น่าจะเป็น Birkenstock เนี่ยที่เป็นเบอร์หนึ่งที่เป็น number one ของวงการรองเท้าแตะที่ดูดีที่ดูแบบดูหรูนะต่อให้มันอาจจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ก็ตาม แต่พอเอามารวมกับ Stussy ที่เป็นเหมือนเจ้าพ่อวงการ streetwear ที่อยู่มานานเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นการ ร่วมมือกันการ collab กันที่ค่อนข้างลงตัว แล้วก็ตัวรองเท้าแตะ Solana นะรู้สึกว่า เฮ้ยอาจจะใส่เมืองไทยไม่สบายหรอกนะเพราะมันเป็นขนนะมันอาจจะร้อน แต่เรารู้สึกว่า เฮ้ยมันสวยอะมันสวยทั้ง3สีเลยนะ เรารู้สึกว่า3อันนี้คืออาจจะไม่ได้มีเรื่องราวอะไรนะ แต่รู้สึกว่าเออแม่งเจ๋งดีว่ะ แล้วก็lookbook ที่ถ่ายมาเรารู้สึกว่าเออมันสนุกมันมีทั้งแคมป์ไฟมันมีทั้ง เหมือนไปเดินชายหาดอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันลงตัวมันเท่ดี แล้วก็ถ้าให้เราเลือกสีที่เราชอบเนี่ยน่าจะเป็น คู่สีเขียวรู้สึกว่าเออมันเป็นเขียวที่ดีเป็นเขียวที่เขียวอ่อน ปกติเวลาที่คนเล่นกันมันจะเป็นเขียวเข้มเขียว forest green เขียวทหาร แต่ว่าเนี้ยเล่นเขียวอ่อน แล้วก็สีเขียวอ่อนเรารู้สึกว่ามันมา match กับตัวขน แล้วก็ตัวพื้น cork ของตัวรองเท้าได้ค่อนข้างดีรู้สึกว่าเออคู่สีนี้มันแบบ ดูอบอุ่นดูดีมากๆนะก็อยากได้คู่นี้ อันดับ 2 ก็จะเป็น Union LA X Air Jordan 1 X Befy Beauty โอ้โห ชื่อจำยากมาก แต่ว่า ถ้าให้เราเลือกว่าเราชอบเรื่องราวอะไรมากที่สุด ในรองเท้าทั้งหมดที่เราพูดมา คิดว่าเรื่องราวแรงบันดาลใจสำหรับรองเท้ารุ่นนี้ที่อยู่อันดับ 2 ของ list เราเนี่ย เราน่าจะชอบที่สุด บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเรื่องราวมันเป็นมายังไง เพราะว่าไอ้ Air Jordan 1 สำหรับปีนี้เนี่ยคือค่อนข้างแบบตกมาวูบคือคนไม่ค่อยให้ความสนใจราคา resale ตกนะแต่สำหรับเรารู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่แบบ โคตรน่ารักนะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนิดนึงแล้วกัน คือ union la เนี่ยคิดว่าเพื่อนๆที่ติดตาม Jordan 1 เนี่ยน่าจะรู้จักกันดี เพราะว่า union la เหมือนทำ collab ออกมาทีไรเนี่ยขายดีชิบหายราคาพุ่งไปสูงมากตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา และทุกครั้งที่ออก collab มากับ Jordan 1 เนี่ยสวยมากๆนะแล้วก็ในครั้งเนี้ยเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าไอ้ Befy Beffy Beauty เนี่ยคืออะไร คือก็ต้องบอกกันเลยว่า union la น่าจะมีเจ้าของประมาณ 2 คน เป็นผู้ชายกับผู้หญิงเป็นสามีภรรยากัน แล้วก็ไอ้ Befy Beauty เนี่ยก็จะเป็น เจ้าของของแบรนด์เนี้ยก็จะเป็นคนเดียวที่เป็นภรรยาของ union la ซึ่งก็เหมือนอันเนี้ยคือพอมี 3 ชื่อเนี่ยเพื่อนๆก็คงต้องลองออกแล้วแหละว่าเฮ้ยมันคือการเล่าเรื่องราวความรักของ2คนนี้ว่าเขามาเจอกันได้ยังไง ผ่านรองเท้าคอลเลกชันหนึ่งคือ ไอ้เหี้ยโคตรเจ๋งอ่ะคืออยากจะบอกว่ามันเป็น เหมือนคล้ายๆความใฝ่ฝันของคู่รักที่เป็น sneakerhead ทั้งคู่ที่ทำงานแฟชั่นทั้งคู่ดีกว่า คือเรามองว่า ไอ้เหี้ยถ้าเรากับบิงเหมือนมีจุดหนึ่งที่เราสามารถทำได้คือออกแบบรองเท้าคอลเลกชันหนึ่งด้วยกัน แล้วก็เราเล่าเรื่องราวของชีวิตคู่ของเราผ่านคอลเลกชันนั้นๆ คือมันจะเป็นอะไรที่เจ๋งมาก คือพอได้ยินอย่างเงี้ยเพื่อนๆน่าจะนึกภาพออกใช่ไหมความเจ๋งเนี่ยคือเราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เอา Air Jordan มาเปลี่ยนสี แต่ว่ามันมีการ mix เอา Footscape เข้ามาด้วย ซึ่ง Footscape เนี่ยมันเป็นหนึ่งในรองเท้ารุ่นที่เราชอบมากๆรุ่นหนึ่ง เพราะว่ามันใส่สบายมาก Footscape Woven Footscape ที่เขาเอาเข้ามาเนี่ยเหมือนทางดีไซเนอร์เขาก็บอกว่ามันเน้นในเรื่องของ Art and Craft มันมีความละเอียด มันมีเรื่องงานศิลปะเข้ามา แล้วก็ในเรื่องของพื้นเพ เขาเรียกอะไรนะ ตัว เชื้อชาติ แล้วก็วัฒนธรรมของเขาด้วย เพราะว่าเขาไม่ใช่คนอเมริกันแบบจ๋าๆนะ คือมันก็จะมีเรื่องความอะไรพวกเนี้ย วัฒนธรรมของชนเผ่าอื่นหรือชนชาติอื่นเข้ามา เขาก็เลยมีการเสริมแบบพวก Footscape เข้ามาเพราะมันเป็นงาน art งาน craft เข้ามา เราก็รู้สึกว่าไอ้เชี่ยแม่ง เรื่องราวนี่สุดยอดแล้วเรารู้สึกว่ารองเท้าแม่งสวยนะ คือมันเป็นอะไรที่ plain แหละ อะไรที่สีขาวๆสีอ่อนๆเนี้ยคือเราชอบมากอยู่แล้ว แล้วยิ่งมีผสม Footscape มีเรื่องราวเข้ามารู้สึกว่า รองเท้าแม่งควรจะต้องเป็นอย่างเงี้ยรองเท้า collab อ่ะควรจะต้องเป็นอย่างเงี้ยมันควรจะต้องมีเรื่องราวอะไรเข้ามาเพื่อ เพื่อให้แบบให้คนมันอินมากขึ้นน่ะคือคนอื่นน่ะอาจจะไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงเรื่องราวพวกนี้แต่สำหรับเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้ารองเท้าสวย แล้วเรื่องราวดี คือแม่งมันใช่เลยนะอันนี้ก็อยู่อันดับที่2ส่วนอันดับที่1ของเราก็จะเป็น Adidas Samba X Kith X Clark ถามว่าเรื่องราว story ของรุ่นนี้เนี่ยมันเยอะกว่า อันดับ2หรอคือก็ต้องตอบเลยว่าไม่เพราะว่าเรื่องราวคิดว่าไม่น่าจะมีอะไร ถ้าถามว่าทำไมเหตุผลเดียวที่คิดได้นะ เพราะเราคิดว่า รุ่นเนี้ยน่าจะใส่ง่ายกว่า Air Jordan 1คือปกติต้องบอกก่อนเลยว่าเราเป็นคนที่ ไม่ได้ชอบใส่รองเท้าหุ้มข้อขนาดนั้นอยู่แล้ว แต่ว่าก็ใส่ได้เป็นบางครั้งแต่ว่ามันก็คงไม่ใช่รองเท้าที่เราใส่แบบ everyday อะแต่ว่าสำหรับ Kith X Clark X Samba เนี่ยรู้สึกว่า มันเป็น everyday shoes ได้มันใส่ทุกวันได้คืออาจจะไม่ได้สบายขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเราไปทำงานในทุกๆวันแล้วเราขี้เกียจแบบแต่งตัวอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าคู่สีที่เราเลือกมาเนี่ย มันโคตรตอบโจทย์เลยแล้วก็ด้วยความที่เราชอบ Clarks อยู่แล้วเราชอบประวัติในแบรนด์ Clarks Kith ก็เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่เรารู้สึกว่าทำสินค้าออกแบบได้ดีมากๆรวมกับ Samba ที่เป็นรองเท้ารุ่นฮิตประจำปีคือแบบทำให้รองเท้าที่เป็นกระแสดูแบบ ไม่ใช่รองเท้ากระแสได้คือแม่งเก่งมากๆเลยนะ คือเรารู้สึกว่ารุ่นนี้คืออาจจะไม่ได้มีเรื่องราว story แรงบันดาลใจอะไรมากมายแต่เรารู้สึกว่าเราชอบความลงตัวความเก่งของ Kith แล้วก็ของทุกๆแบรนด์ที่ทำออกมาให้มัน ผสมผสานได้อย่างกลมกล่อมอะแล้วคือไม่ใช่แค่สีเดียวแต่ว่าคอลเลกชันเนี้ยคือเรารู้สึกว่าแม่งสวยทุกสีอะ คือ หยิบเราหลับตาแล้วหยิบขึ้นมาเราได้สีไหนเราก็รู้สึกว่าเราชอบเราใส่ได้อะแต่ถ้าเป็นคู่สีที่ชอบที่สุดก็น่าจะเป็นสีเขียวแล้วก็ขาวแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเดือนนี้ที่ผ่านมาก็น่าจะมีออกอีกเหมือน drop หนึ่ง ที่คิดว่าน่าจะขายดีมากๆก็เลยทำเพิ่มนะก็จะเป็นสีสวยเหมือนกันคือ stripe เนี่ยจะแบ่งเหมือนมีเขียวแดงน้ำเงินอะไรประมาณนี้สวยเหมือนกัน แต่ว่าถ้าให้เลือกคือเราชอบตัว drop แรกมากกว่าที่เป็นขาวแล้วก็ stripe เป็น3สีเรารู้สึกว่า เอาของเก่าผสมของใหม่เอาความใหม่ของแซมบ้าที่เป็นรองเท้าเก่าอยู่แล้วมาผสมกับวัสดุของ Clarks ที่แม่งโคตรคลาสสิกมากๆแล้วออกมาสวย lookbook ก็ถ่ายออกมาดีแล้วรู้สึกว่าเหี้ยนี่แหละ แม่งเป็นคู่ที่แบบชอบมากๆคือชอบมากๆเลยแต่คิดว่าน่าจะสู้ราคา resale ไม่ไหวไม่รู้ราคา resale เป็นไงแต่เรารู้สึกว่าไม่พยายามอ่ะสำหรับถ้าเกิดขาย Kith คือช่างแม่ง ถ้ามีวันหนึ่งที่เราได้ก็คงดีแต่ว่าถ้าไม่ได้เราก็ ไม่เป็นไรเรารู้สึกว่า เราแค่เสพเราได้ดูเรื่องราวเราได้มาเล่าอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆเราก็อินเราก็ยังอินรองเท้าอยู่นะมีช่วงนึงที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเลิกอินรองเท้าหรือเปล่าแต่ว่าเฮ้ยพอเรามาทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นเรารู้สึกว่าจริงๆเราก็ยังอินรองเท้าอยู่เราก็ยังชอบที่จะเล่าเรื่องราวอะไรอย่างนี้อยู่แต่ว่าเราก็ไม่ชัวร์ว่ามันมีคนที่ชอบฟังอะไรแบบนี้เหมือนกับที่เราชอบเล่าหรือเปล่าแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็รู้สึกว่าเราก็ enjoy ในการมานั่งพูดคนเดียวแล้วก็มานั่งหาข้อมูลว่าเอ้ยรองเท้าปี 2023 มันมีอะไรที่เรา ผ่านตาไปบ้างหรือมีอะไรที่เราลืมไปบ้างนะพอเราทำแล้วรู้สึกว่ามันก็สนุกดีว่ะเราก็ได้อ่านได้อะไรพวกนี้เรื่อยๆแล้วรู้สึกชอบยังชอบอยู่นะก็หลักๆอันนี้ก็จะเป็นอันดับหนึ่งของเรานะคืออาจจะตอบ ไม่ได้ชัดเจนเป็นตรรกะเท่าไหร่ว่าทำไมเราถึงชอบแต่ว่าหลักๆเราคิดว่าเป็นความกลมกล่อม แล้วก็ การผสมผสานสิ่งเก่าสิ่งใหม่สิ่งใหม่กับสิ่งคลาสสิกอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็น collab ที่เป็น3 way ที่ทำออกมาได้โคตรโคตรดีเลยนะแล้วก็ชอบมากๆแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น list 5 อันดับที่ เป็น Sneaker of the Year สำหรับเราแต่ว่า 5 อันดับนี้คือน่าจะมีประมาณรองเท้า 12 รุ่นที่เราพูดถึงในวันนี้นะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่ดูมาถึงตอนนี้คิดว่ามีรุ่นไหนที่ชอบนะครับอาจจะเป็น 1 อันดับ 2 อันดับ 3 อันดับหรือจะกี่อันดับเนี่ยช่วย list กันมาให้หน่อยเพื่อที่เราจะมาดูกันว่าเฮ้ยมันมีรุ่นไหนที่เราพลาดไปแล้วก็อยากรู้ความคิดเห็นของเพื่อนด้วยนะครับยังไงถ้าใครเข้ามาดูถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย